เกี่ยวกินได้ไปเฮ็ดงาน
เอ้า ก็ฟ้าวอยู่นี่แหละเนาะ เพื่อนโทรมา รับสายก็ได้ครับ
รับเลย
ฮัลโหลเพื่อน
ดีร้ายหันกินบะนี่จ่าเลย
เอาปะโถ มึงก็ได้กินอาหารดีแต่เพื่อน ลาบเนี่ยเลยบ่ไม่ มึงนี่ ปาดเมียมึงก็เลี้ยงดีแต่วะ ว่าเฮ็ดจังใดกูสิได้เมียแบบนั้นวะ เฮ้ย กินตาสิแตกตำบักทั่ว จะไปซื้อมาแต่ร้านไหนบุแซ่บกับบ่แซ่บจังหน่อยมันเอาส้นตีนบ่เฮ็ด จะไปเฮ็ดแนวใดดอก ไปซื้อร้านไหนบุญบ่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 คือหรอกปลากับปลาแห้งพันปี ของบ่คือ เฮ็ดกินกับบ่แซ่บร้านนี้อย่าไปซื้อไม่จักเจียเด้อร้านนี่ แต่มันมันบ่แซ่บอะไรให้ เออโอ้ยเอาเอาเพื่อนเพื่อนเซิร์แซ่บเซิร์แซ่บ ทำนี่ละเออเออเดี๋ยวเขาสิโทรหาดอกว่างๆเออเออแค่นี้ละเพื่อนอืมแซ่บบ่แซ่บก็สิได้กินตัว เดี๋ยวมันบ่มีแนวกินเนาะ จะไปซื้อไม่จักเจียเด้อร้านนี่เถ่าเออแค่นี้ละเพื่อน เอา เอาละตำบักทั่วเด้
ทิมแค่ทิมแล้ว
สิเม็ดหยังซื้อมาเป็นเงินเป็นทองแม่สิเม็ดหยังดูนี่
บ่ได้ซื้อข่อยบ่ได้ซื้อ
เอาเราจะเอามาแต่ใส่
กูนี่ตำกูนี่เป็นผู้ตำอ่ะมันเป็นยังไง มันบ่แซ่บครับมันบ่แซ่บแน่เลยติฮะ
มันกับ
มันบ่แซ่บก็บ่ต้องกินมันบ่แซ่บก็บ่ต้องกิน
โอ้ยมันกับพ่อกินได้อยู่เถา
บ่เว้าจังซี่ว่านึงนี่บ่เว้าจังซี่
โอ้ยข้อยก็ว่าไปสลามันแซ่บอยู่
สิมาเว้าไปจังซั่นจังไดคนเฮาลั่นวาจาออกมาแล้วว่าบ่แซ่บก็คือบ่แซ่บ
เนาะ
ทิมคันบ่แซ่บแหวทิม
แล้วค่อยกินยังละบาดนี่
นี่ ปลานี่
มีแต่หัวเนี่ยนะ
อันนั้นเอาเกียร์เดี๋ยวไปเอาเกีย้ร์
โอ ยเจ้ากระไดเนาะกับบ่ถามข่อยจะคำนี้
ที่ตามเห็นหยังปากขึ้นมาบ่แซ่บบ่แซ่บเนาะ โอ้ นี่อีนี่เป็นผู้ตำนี่อีนางอยู่นี่เป็นผู้ตำเนี่ย
ก็คือบ่บอกว่าเจ้าตำอ่ะเพราะว่าเจ้าตำน่ะมันแซ่บอยู่แล้ว
อาจารย์นี่มันเสียแซงเลยขันว่าแบบนั้นน่ะ
ข่อยก็เว้าไปสั่นละเท้าโอ้ยเนาะ
เฮ้ยผมบ่ได้อ่อนซ้อนหรอก
อยู่ไสล่ะเอามาเท โอ้
ไปทิ้ง เอา
เอาไว้จ้ำเท้า
ตามรถ กินน้ำนั่นนะ ปากขึ้นแล้วว่าบ่แซ่บบ่แซ่บ เฮ้ยว่าว่าเป็นตีเมียกูเฮ็ดบักถ้อยกินแซ่บแซ่บตามบักถ้อยกินแซ่บ
ข่อยบ่รู้ว่าเจ้าเฮ็ดเท้า
แค่รู้บ่รู้ก็บอกไปว่าเป็นหยังอวดว่าเป็นตีอวดหมู่นั่นน่ะ
โอ้ยก็ข่อยคนตรงเนาะ
ขายดีคักแน่
โอ้ขอโทษครับแซ่บแซ่บ
อ้าวบ่ต้องกินปากดีไปเนี่ยบ่ต้องกินกูสิบ่ตำให้กินอีกจักเที่ยหรอกกูสิบ่ซื้อมาให้กินอีกตีดีปานเนี่ย
โอ้ยมันก็บ่แซ่บจริงๆว่าแซ่บจังใดเดี๋ยวนี้